สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเอาจักรยานไปด้วยนะครับ ไปปั่น ตอนเช้าและตอนเย็นนะครับผม ก็จะไปที่อุทยานแห่งชาติสามหลั่นนะครับผม ก็เดินทางจาก ปทุมธานีไปก็ไม่ไกลนะครับ ก็ประมาณเกือบ1 ชั่วโมงนะครับผม ก็ใกล้จากกรุงเทพมากเลยนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติสามหลั่น ไปครับ เดี๋ยวเราไป จอดนอนครับผมที่อุทยานแห่งชาติสามหลั่นกันครับ ขับรถมาแป๊บเดียวเอง วันนี้เราจะไปนอนกันที่ อุทยานแห่งชาตินะครับ ที่ใกล้ๆกรุงเทพเรานี่เอง พอดีภรรยาบอกว่า อยากจะหาที่พักผ่อน หนีฝุ่น PM มาหาที่พักผ่อนกัน ไปเราไป พักผ่อนกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นกันครับ ใกล้ๆกรุงเทพไม่ไกลครับ เข้าด่านก่อนนะ
มาเที่ยวมากางเต็นท์ครับ
สวัสดีครับ
จอดนอนเดี๋ยวจอดขวามือมาลงทะเบียนเลย
ได้ครับผมได้ครับ
ครับร้านขายของไม่มีเลยนะ เคยมาไหม
เคยมาแล้วครับ <laughs> โอเคครับผม
ครับ จอดขวาเลย
จอด ลงทะเบียนก่อนนะตามประเพณี จ้ะ โอเค ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ 27 มกรานะครับ 2568 ผมสองคนกับภรรยาก็ได้ออกมา ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ วันนี้เราคิดว่าจะออกมาพักผ่อน หนีฝุ่น PM ที่บ้านเรานะครับ เยอะมากครับฝุ่น PM ที่บ้าน ขึ้นแดงนะครับ เขตที่ผมอยู่ปทุมธานีนะครับ ไม่ไหว ต้องออกมาครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันครับ วันนี้ก็เอารถจอดนอนมาเหมือนเดิมครับ รถจอดนอนของผมที่ ผม DIY เองนะครับ ก็สามารถที่จะนอนบนรถได้ทำอะไร บนรถได้ทุกอย่างนะครับ กับข้าวอะไรเราก็เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะทำกับข้าวกินบนรถได้ ก็มีน้ำมีห้องน้ำแบบ สำหรับที่เอาไว้สำหรับ เราจะปัสสาวะอะไรประมาณนี้ได้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะอาบน้ำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตู้ DIY ที่เล็ก ๆ นะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่เหมือนพวก camper van พวกอะไรของเขานะครับ อันนี้เรา DIY เป็นตู้นอนเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงครับ นอนได้พักผ่อนได้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปหาจอดนอน ว่าตรงไหนว่ามันมีที่จอดนอนกันนะครับ จะได้ บอกเพื่อนๆใน กลุ่มว่า ตรงไหนที่สามารถที่จะจอดได้รถนอน แล้วก็กางเต็นท์เนี่ย ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณปีกายนี่แหละผมมากางเต็นท์นะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำรถนะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำตู้นอนขึ้นรถ ตอนนั้นมากางเต็นท์ก่อน กางเต็นท์เราก็ ไปนอนที่เขาใหญ่มานะครับ แล้วก็เลยมานี่คืนนึงนะครับผม ที่นี่อากาศดีครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วล่ะ ก็โอเคอากาศดี แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เป็นกันเองดีครับ ไม่วุ่นวายกับไอ้นักท่องเที่ยวเท่าไหร่ เราก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางอุทยานนะครับ ก็สามารถที่จะมา พักผ่อนได้ครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราไปหาที่จอดนอนกันครับ โอเค
จอดเนาะค่านอนคนละ30 บาทสองคน60
ได้ เดี๋ยวพ่อ พาขับเข้าไปข้างใน เราจอดรถว่างแล้วจอด ตรงนี้กลางเต็นท์ เราเคยมาแล้ว
อืม
กายนี้ก็มาเนาะ
และ
แต่เราไปแต่นั่นกัน
ออกมา มีรถ มีรถเข็นของ แล้วเรามาเราก็เข็นของลง
ไปครับไปแคมปิ้งกันเรา เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง ขึ้นเขาผ่านป่าตามเส้นทางใบไม้ลู ไปกับเพื่อนข้างทางที่คิดถึง คืนนั้นเรานั่งล้อมวงก่อไฟ เล่านิทานเขียนฝันให้สดใหม่ ดวงจันทร์เต็มดวงร้องเพลงกับเรา เสียงหัวเราะสอดคล้องคืนที่สดใสแคมไฟแสนอบอุ่นไม่เคยไกล
เวลาน้องๆ
ใจเราก็ไปที่ไหนก็ได้
ให้ชายค่าหญิง
เสียงนกร้องเพลงเหมือนดนตรี
เดี๋ยวขับรถดูนะว่าตรงไหนที่น่าจอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปี
แคมกับเพื่อนเราทุกวินาท
จอดกันตรงไหนดีเพราะมันมีหลายที่นะครับที่จะจอดได้ ข้างล่างตรงนี้ก็จอดได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ตอนเช้าทะเลหมอกลงเต็มตา
ข้างๆเนี่ย ศูนย์บริการ
หิ้วกล้องถ่ายรูปถ่ายใจไปเก็บ แดดส่องมาเตือนกลิ่นกาแฟในลมเย็น
ใช่ ใช่
สายหมอกหนาละลายด้วยรอยแรงใจ
จอดเรากางเต็นท์ตรงนี้นะ นี่ ข้างหน้าเลยเนี่ยเรามีเต็นท์อยู่เราเอาลงไปกางได้นะ
ร้องเพลงคนเดียวไม่มันเท่าไหร
ตรงนี้เป็นไง
มีเพื่อนเต็มไปยันพระอาทิตย์ตก
เนี่ย ตรงนี้เป็นไง
สีสันชีวิตผูกมัดที่นี่ละดี ไปกันเถอะแคมป์นี้คงอีกนานแคมป์ไฟแสนอบอุ่นไม่เคยไกล
ตรงเนี้ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะได้ถอยรถ
ใจเราก็ไปที่ไหนก็ได้เสียงนกร้องเพลงเหมือนดนตรี ไปแคมป์กับเพื่อนเราทุกวินาที
แต่ว่ามีคนมานอนแล้วเนี่ย เห็นเลยรอย เห็นรอยเอาเปียกเปียกน้ำ ตอนนี้ ผมก็ ขึ้นเต็นท์รถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบู ที่นอนไว้เรียบร้อย ก็ ลงไป ปั่นจักรยานสักหน่อยแล้วก็จะได้มาทำอะไรกินแล้วก็จะได้นอนพักผ่อนนะครับ วันนี้ นี่ระบบไฟนะครับก็ง่ายๆครับผม นี่ ระบบไฟผมก็ติดง่ายๆเลยครับ ไม่ยากครับผมสำหรับรถนอนที่เรา DIY ขึ้นมาเอง ก็ราคาก็ไม่แรงนะครับผมทำเอง ก็จะมีแต่ ไฟตู้ไฟกับแอร์นะครับที่ราคา จะแรงหน่อย อย่างผมทำตู้นอนตู้นี้ก็จะหมดไปแค่ 70,000นะครับเต็มที่นะครับผมไม่ได้ รวมไฟรวมแอร์นะครับ 70,000 ประมาณนี้นะครับกะไว้ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันก็ประมาณ 60,000 กว่าๆนะครับ ก็ตีไป 70,000นะครับผม ก็จะ แปลงไฟ ตู้ไฟนี้ก็ นี่ครับ นี่280 วัตต์นะครับ 24 โวลต์นะครับก็สามารถที่จะใช้ ไฟพวกหุงข้าว กาน้ำร้อนอย่างเงี้ยเสียบได้นะครับกาน้ำร้อนอย่างนี้ก็เสียบได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้ถ้าไม่เปิดแอร์ก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับ แต่ถ้าเปิดแอร์ก็จะอยู่ได้ประมาณ2 วัน แค่นั้นเอง แต่ถ้าเรามีหัวเสียบไฟอ่ะ อย่างสมมุติว่าเราไป เอกชนอย่างเงี้ยมีที่เสียบไฟอ่ะครับโอเคครับได้อย่างนั้นอ่ะได้ทั้งวันทั้งคืนน่ะ แต่เราไม่ค่อยได้เปิดแอร์ครับไปไหนมาไหนก็จะใช้แต่ อากาศธรรมชาติแล้วก็จะเปิดพัดลมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับ ครับที่นอนก็เสร็จแล้วนะครับนี่ สามารถที่จะ สบายสบายตรงนี้เป็นนี้นะครับก็สามารถที่จะ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับก็เย็บใส่กับตีนตุ๊กแกนะครับ ง่ายดีครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นมุ้งลวดอีกครับเป็นมุ้งลวดอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เหมือนกันทั้งสี่ข้างเลยนะครับ นี่เหมือนกันหมดเลย นะครับตรงนี้ก็ อันนี้ก็สำหรับวางทีวีนะครับนี่เห็นไหมครับ วางทีวีได้นะครับ นี่ ง่ายๆครับนี่ เราก็เอา ตัวที่ผม ใช้อยู่นะครับก็จะเป็น โน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กมาวาง ไว้สำหรับ แต่ ดูทีวีดูอะไรได้แล้วก็เอา โทรศัพท์เรานะครับจ่ายไอ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ จ่ายไออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้เนาะ จ่าย hotspot จ่าย hotspot ออกไปนะครับ hotspot ส่วนบุคคล อันนั้นนะครับสบายเลย ที่จะสามารถดูได้ครับทีนี้เราก็ดูข่าวดูอะไรได้สบาย นะครับ ส่วนเราก็ได้ที่จอดตรงนี้นะครับ ก็จะติดข้างทางมองไปก็จะเห็น ภูเขากับอ่างน้ำนะครับตรงนี้ ก็จะมีเพื่อนๆมาจอดนอนอยู่ 3-4 คันนะครับฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหน้านู้นก็จะมีนะครับ ตรงนี้ก็จอดรถบ้านได้สบายครับผม นี่ ตรงข้างล่างนู้นก็จะเป็นกลางเต็นท์นะครับหนูแต่ข้างในนู้นก็จะมี ลานจอดเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะไปจอดนอนได้เหมือนกัน โอ้สุดยอดมาก ปั่นจักรยานจากนี่ไปถึงนู่น ฮะ เออใช่ปั่นอ้อมไปนู่นลงมาเนี่ยดี แถวนี้ก็จะมีบ้านให้เช่านะครับ มีบ้านให้ เช่า ก็สามารถที่จะ มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ บ้านเช่านี้ ผมไม่ทราบราคานะครับผมไม่ได้ไปสอบถามดู นี่เราก็ปั่นจักรยาน ในอุทยานกันนะครับ ก็ปั่น ไปครับ ปั่นเล่นๆไป ชมวิว อากาศเย็นบริสุทธิ์ดีครับ ต้นไม้เยอะ นี่ ใครชอบบรรยากาศก็เชิญมา ได้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติสามลัน จ้า ตอนคืนเปิดไฟปะเนี่ย ตรงนี้เมื่อก่อนเรามายังไม่มีนะ ปีกายนี้ยังไม่ได้ทำ ก่อนเลย จะไปดูปลาหน่อย ไก่ป่าหรือไก่แจ้ ไก่ป่าเหรอ
แรกผมก็นึกว่าไก่แจ้
เออ
ไก่ป่ามันเชื่องคนแล้ว
มันเชื่องคนแล้ว ดูเต่าดิโอ้โห
ป้อนข้าวอาหารได้
จ้า เต่าใหญ่เต่าใหญ่ <laughs> ดูปลาดูปลา โหปลาเพียบเลยอ่ะ <laughs> ปลาช่อน ปลาช่อนยังอยู่เลย ผมมาตั้งแต่ปี66ที่แล้วผมก็มากางเต็นท์ตรงนี้แหละ กางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็ ปลาพวกนี้ขึ้นมาเต็ม <laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ปลาตะเพียนป่ะเนี่ย เห็นไหมครับ <laughs> บอกจะเริ่มหนาวพรุ่งนี้ <laughs>
เขาบอกวันนี้ซ้อมไว้ก่อน ซ้อมหนาวก่อนวันนี้ พรุ่งนี้หนาวจริง ไปจอดตรงคุณไม่ได้มันบ่มาเลย ส่วนมากเขาเจ้ามาผู้เดียว ผู้ชายมาคนเดียว รถก็เข้ามา เขาบอก
ใช่แล้วก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่ทุ่มหนึ่งแล้วนะเนี่ย
เห็นเขียนติดไว้ แต่กูไปคิดว่าเฮ้ยเขาต้องชอบแบบสิ่งที่กูจะให้เขา แต่นี่ เขาหนาเขาบ่ใส่ก็ได้หรอกเขาอาจจะอย่างนี้ก็ได้ แม่ก็เลยรู้สึกไอ้นี่แบบ กูบ่น่าไปคิดแทนเขาเลยว่ะ จำเก็บมาแม่แบบเออให้บทเรียนแม่คือกันล่ะ แค่สิ่งที่เราแล้วอย่าเฮ็ดให้เด็กน้อยเขาอึดอัดแม่นบ่ล่ะพ่อ
ถูกต้อง
อย่าไปคิดไอ้เราน่ะคิดเราคิดแค่ว่าเอ๊ะเราจะให้สิ่งดีๆกับเขาให้เขามีความสุขให้เขากินแต่บ่มีหยังแม่ก็ไอ้นี่ไปแต่ที่ไหนได้มันเป็นความคิดของเราฝ่ายเดียว เราแค่แบบ